เอาล่ะ สวัสดีคนดูที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่อง NusTsuMI นั่นเอง แล้วก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ skin Witching hour Liliana จริงๆ skin เนี้ยมันเข้ามาตั้งนานแล้วแหละ แต่ต้องขอโทษทุกคนด้วยพอดีว่าผมว่างๆอ่ะซึ่ง skin เนี้ยเป็น skin ของ อาร์ โอ วี ที่ครบรอบ แปด ปีที่แบบอื้อหือทั้งโมเดลทั้งเสียงทั้งเอฟเฟกต์ดูสวยงามตระการตาไปหมด แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่า skin เนี้ยมันไม่มีการันตี โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าจะหมดกันกี่บาทเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปสุ่มมาพร้อมกันเลย ซึ่งก่อนที่เราจะไปสุ่ม skin Liliana นี่เราก็ต้องมาเล่นนี่เลยแลกคูปองมีแต่ได้กับได้ ซึ่งกิจกรรมเนี้ยมันจะช่วยให้เราเนี่ยอ่าได้คูปองเพิ่มขึ้นนะเพื่อเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าของเรานั่นเองงั้นเราไปลุยกันกับกิจกรรมนี้ก่อนที่จะไปสุ่ม skin Liliana กันไป เริ่มต้นที่ เก้า คูปองนะดึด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 โอเค เหมือนเราจะได้เพิ่มมาประมาณ หก คูปองนะ โอเค รอบที่ สอง อยู่ที่ ยี่สิบเก้า คูปองจัดไปเลยอึดโอ้โหเราก็ได้เพิ่มมาประมาณ ยี่สิบ คูปองนะก็ก็ดีอยู่ก็ได้อยู่ในรอบที่สองนะ รอบที่สามไปกันต่อดิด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 โอ้โห ก็เราก็ได้มาประมาณ สิบเจ็ด คูปองนะ ไม่ได้เยอะแต่ก็แต่ก็ถือว่าได้โอเค รอบที่สี่โอเค กดเลย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คูปองแต่ได้คืนมาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบแปด คูปองวิก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ก็ขี้เกียจคำนวณอะเอาเป็นว่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด คูปองแล้วกัน รอบที่ห้าลุยอือจะได้เท่าไหร่เนี่ยโอเค ก็ได้ประมาณได้ขึ้นมาประมาณ สี่ร้อยสี่สิบหก คูปองนะจาก สามร้อยเก้าสิบเก้า ก็ก็ได้อยู่ไปกันต่อกับรอบที่หกนะ ครั้งนี้ใช้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า คูปองได้คืนมาเฮ้ย โอ้โห ก็ได้คืนมา แปดร้อยยี่สิบหก คูปองก็เออก็ก็น้อยอ่ะแต่แต่มันก็ได้อ่ะเออ รอบที่เจ็ดใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คูปองเราได้คืนมาเออ หนึ่งพันหกร้อยเก้า คูปอง เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ก็ก็ไม่แย่รอบสุดท้ายใช้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คูปอง สูงสุด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เราจะได้อือ โอ้โห ก็ไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เอ้ย ของฟรีมีในโลกแต่มีน้อย โอเค งั้นเราไปสุ่ม skin Liliana กันเลยดีกว่า แล้วก็มาหน้ากิจกรรมไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ skin Liliana ของเรา ก็กิจกรรมเนี่ยก็จะมากันเป็นแบบสุ่มที่ไม่มีการันตีนะ เราจะต้องเก็บแมวทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะ แต่ว่าแมวเนี่ยไม่มีการันตี เราจะได้กันตอนกี่คูปอง เราไปลุ้นกันเลย แมวตัวแรก เอ้ยยังไม่มา โอ้โห แหละมีแต่เกลือเท่านั้นเลย แต่ข้อดีของกิจกรรมเนี้ยก็มีนะ เพราะว่าเขาสามารถนี่เอาเศษขยะเนี่ยมาแลกเล่นฟรีได้ สาม อันต่อหนึ่งครั้งนะทุกคน งั้นเราไปต่อกับรอบที่สองกันเลยดีกว่า ไปมาไหมเฮ้ย ประตู ประตูแบบนี้ ประตูแบบนี้ มีแมว เย้ ได้แมวตัวแรกแล้วอุ้ยถือว่าได้ไวอยู่นะ รอบที่สองเอง แล้วเราจะได้เป็นเอ้ยนี่เปิดเลยเหรอ ได้เป็นอะไรเอ่ย อึดอ๋อ ก็ไม่พ้นจากรูปโปรไฟล์อยู่ดี ก็อย่างว่าแล้วนะรูปโปรไฟล์มันจะออกเป็นอันแรกๆเสมอเนาะแต่อันนี้ก็ยังไม่ครบสิบครั้งอะงั้นเรามาสู่อันที่เสียตังค์กันก่อนดีกว่าไปเลยมาไหมเออหน้าลิเลน่ามาอย่างนี้ ก็น่าจะอยากไปได้เรียบร้อยมีแต่เกลือกับเกลือ ไม่คูปองเรายังมีอยู่งั้นเราจะกดไปเลยพี่ประตูประตูมาแน่มาใช่ไหมน้องแมวเออมาอีกแล้วสำหรับแมวตัวที่สองโอเควิก็ถือว่าเรายังได้ไวอยู่นะเออแล้วเราจะได้อะไรเอ่ยชะเวง อีโมจิแม่มดลิเลียนา ก็ก็ก็ธรรมชาติของเกมปะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะมาใช้เกลือของเราเนี่ยแลกเล่นฟรีกันเลยดีกว่านะอ่ะอ่ะอ่ะโอเคเราเก็บอีโมจิทุเรนไว้ดีกว่าเนาะเราก็อยากได้อีโมจิทุเรนเหมือนกันเนาะโอเค แลกเล่นฟรีโอเคสิบครั้งโอเคตกลงเลยอะชึบ ก็ยังว่าแล้วนะว่าของฟรีมันก็ไม่มีในโลกก็ยังได้เกลือสิบอันอยู่ดีโอเคไปสุ่มเสียตังค์ต่อไปเลย เฮ้ยประตูแมวมาแน่เฮ้ยครั้งนี้ เจได้แมวตัวที่สามเรียบร้อยเราจะได้อะไรเราจะได้ skin เลยไหม skin อือหือ ก่อนที่จะได้ skin ต้องมีป้ายประกาศก่อนนะทุกคนถึงจะเท่แล้วก็ดูเหมือนว่าขยะของเราเนี่ยจะใช้แลกเล่นฟรีสิบครั้งได้แล้วนะโอเคงั้นเราก็มาใช้ขยะของเราเนี่ยแหละเล่นฟรีครั้งต่อไปกันเลยกดเลย การใช้ขยะรีไซเคิลเนี่ยมันก็คงจะเหมือนเดิมโอเค ก็ได้เกลือเหมือนเดิมสองร้อยเจ็ดสิบเก้าคูปองต่อไปไปเลย หันมาเป็นลีเลน่าอย่างนี้ก็คงจะได้เกลือเหมือนเดิมเอือ แต่เราก็ยังไม่ย่อท้อคูปองเหลือ สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ไปกันต่ออือหันมาอย่างนี้ก็คงจะยังไม่ได้แมวจะหันมาทำไมตั้งนานในลิเลียโอเคในเมื่อเกลือเราครบสิบ stack แล้วเนี่ยเราก็คงจะต้องใช้แลกเล่นฟรีครั้งต่อไปแล้วเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แลกเล่นฟรีสิจะส่งเขาครั้งทำไมไม่ต้องการจัดไป ของฟรีคอนเซ็ปต์เดิมก็คงจะไม่มีในโลกอุ้ยได้รีดิตมาด้วยแต่คูปองของเราก็ลดลงไปเรื่อยๆนะแต่เราก็จะต้องไปกันต่อประตูประตูไม่เอาสิเอาประตูอยากได้ประตูโอ้โหได้แต่เกลือโอเคไม่สนกดใหม่เอาอีกประตูขอประตูไม่เอาแบบนี้เหลือคูปองไว้เดี๋ยวกินขนมกับ skin อื่นบ้างก็ได้นะพี่ โอเคขยะรีไซเคิลเราครบสิบ stack แล้วงั้นเราก็ใช้แลกเล่นฟรีต่อไม่ส่งเข้าค้างแต่แลกเล่นฟรีกดทำไมจะส่งเข้าค้างไอ้ของพวกนี้ไม่ต้องใช้ขอเออประตูไม่มาอีกแล้วอ่ะ เออคูปองจะหมดแล้วอ่ะเออแลกเล่นฟรีสี่ครั้งก็ได้วะเออโอเคแลกเล่นฟรีเฮ้ยเฮ้ยได้เลยเหรอเฮ้ยลิเลียปะเนี่ยเฮ้ยเอ้ยเออ ยี่ห่าแอนิเมชันเปิดตัวอลังการมากแอนิเมชันอลังการมากเลยว่าจะได้เออกดต่อเออ อคูปองจะหมดจังจะหมดกระเป๋าแล้วเดี๋ยวพันกว่าเองพันกว่าก็ไม่สนไปต่อขอประตูเอ้ยเราไม่ไปเอาตัวที่สี่มันออกยากออกเย็นขนาดนี้วะโอ้ย เออเหลือพันสามร้อยคูปองแล้วอ่ะเออไปกันต่อประตูประตูมาแล้วประตูมาแล้วประตูมาแล้วขอขอเอาลีเลียเลยได้ไหมถ้าตรงท่าเต้นไม่เอาแล้วเอาลีเลียลีเลียลีเลียไม่อยากเสียปองโอ้ย เกมเขาบอกว่า ถ้ามี skin ไม่มีท่าเต้นไม่ได้นะ เธอต้องมีท่าเต้นก่อนเอ้ยตังค์จะหมดแล้ว เออไหนขอลื้อขยะดูหน่อยดิโอเคแลกเล่นฟรีสิบครั้งได้อยู่ โอเคแลกเล่นฟรีจัดไปขอประตูเลยเอาโอเค แอนิเมชันอย่างนี้กูไม่ได้แน่นอนเราจะไม่โดนหลอกเป็นรอบที่สอง โอ้โหแลกเลยได้ปะ สี่ครั้งเหรอแลกเลยก็ได้ จัดไป เออ ประตูขอประตูเลยได้ปะสี่ครั้งเออลิเลียบอกไม่มีทางหรอกแต่จะเอาประตูเหรอเอาตังค์ไม่ฉันสิจ้าโอ้เธอก็ใจร้ายใจดำเกินไปนะลิเลียถึงจะใจร้ายยังไงเราก็เปย์ต่อโอ้โห ลิเลียตังค์เราจะหมดแล้วออกมาเหอะเหลือแปดร้อยสิบสองคูปองเอง เจ็บแค้นเครื่องโกรธโทษฉันใหญ่รอบต่อไปเอ้ยยังไม่มาอีกเหรอโอ้โหตังค์ก็หมดแล้วเนี่ยสี่พันกับฟองฉันอย่าบอกแล้วต้องเติมเพิ่มมากดได้รอบเดียวเราไม่ได้แล้วนะ กดได้รอบเดียวเราไม่ได้แล้วนะดูขยะดิขยะเล่นฟรีแปดครั้งอ่ะโอ้ยมันไม่ครบบางงั้นก็ไม่เป็นไรเสียตังค์ประตูประตูอ๋อ เออหมดแล้วกูฟ้องหมดแล้ว เออจะขยะก็ได้วะเฮ้ยก็ไม่ส่งอ่ะแลกเล่นฟรีโอเคเออ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยได้ก่อนเลยกูไม่ต้องเติมตังค์เพิ่มแล้ว มาแล้ว skin Liliana นึกว่าต้องเติมตังค์เพิ่มซะแล้วโอ้ยสี่พันปองฉัน โอเคแต่ก็ถือว่าหมดในเกณฑ์ที่โอเค พอรับได้นี่แคปไปก่อนเลยแคปเลยเออก็ดีก็ดีกว่าล้อเลี้ยวละกันมาถูกกว่าล้อเลี้ยวเยอะเลย